ครับวันนี้อยู่ที่สวนสาธารณะแห่งใหม่ของอำเภอสูงเนินนะครับสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติเทศบาลตำบลสูงเนินนะครับ จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้นั่นเอง ตอนนี้ลู่ทางเดินนะครับเสร็จแล้วนะครับลู่วิ่งทางเดินเลนจักรยานนะครับพรุ่งนี้ก็จะมีการตีเส้นนะครับ วันนี้วันที่ 17 กรกฎาคม 2556 2563 นะครับ อยู่กับใครเอ่ยพี่อะไรครับ
พี่แวดจ้า
เป็นไงครับวิ่งสถานที่วิ่งดีไหม
โอ้ดีมากเลย เย็นสบายด้วย
อากาศเป็นไงบ้างครับ
อากาศปลอดโปร่งมากเลย
เรามาวิ่งได้กี่วันแล้วเนี่ย
ได้ตั้งแต่เขาเริ่มให้มาวิ่งไง
อ๋อเลยวิ่ง
มาทุกวัน
มาทุกวันเลย
ใช่
ตอนนี้ก็อยากเชิญชวนเพื่อนๆไงบรรยากาศตรงนี้เป็นไงบ้าง
อยากให้เพื่อนๆมาช่วยกันออกกำลังมาร่วมกันออกกำลังกายเพื่อสุขภาพของเราจะได้แข็งแรง
ที่นี่มีที่วิ่งตั้งโลกว่าเนาะ
8 โล 8 รอบ
มัน
800 เมตรอะ
ประมา
วงกว้าง
ณ 1,100 กิโลเมตร ก็ประมาณ 1 กิโลเนาะ
1 กิโล
เพราะ
ถ้าสองรอบ ถ้าสามรอบนี่ก็ประมาณ2 โลกว่านะ
ครับผมก็เป็นความท้าทายเนาะเราวิ่งวิ่งทั้งหมดนี่ได้โลหนึ่งก็ท้าทายดีเนาะขอบคุณพี่แฟตมากครับผม
ใช่ ค่ะ
ครับผมวันนี้อยู่กับพี่อะไรครับ
ชื่อมอนครับ
พี่มอนเป็นไงบ้างครับ
มา
วิ่งตรงนี้
บรรยากาศดีครับแล้วสนามโอเคเลยครับ มันโล่งดีครับโปร่งโล่งสบายบรรยากาศดีครับ แล้วอากาศมันดีมาก
อนาคต
ถ้ามีไฟมันจะดีมากเลยนะครับ เพราะว่าถ้าดึกๆมันจะเปี่ยวนิดนึงครับผม
ครับ ก็เดี๋ยวก็คงจะติดไฟเร็วๆนี้ครับ
อ๋อครับผม ถ้าแล้วก็เส้นนะครับ ถ้ามีเส้นให้จักรยานสักหน่อยก็ดีครับ
พรุ่งนี้ตีเส้นครับ
อ๋อโอเคเลยครับ สวยงามเลยครับ
แล้วก็ส่วนนี้ประมาณ50 ล้านสวนนงนุชเขาจะมาแต่งให้
อ๋อครับผมอ๋อข้างในใช่ไหมครับ
ตรงนี้ก็ ครับผม
อืมครับผม
เป็นไงครับ อากาศการวิ่งจะเชิญชวนเพื่อนๆหน่อย
ผมว่าอากาศดีครับ ก็ให้เชิญทุกคนนะครับที่แห่งใหม่ครับ ที่บำบัดน้ำเสียนะครับผมที่วิ่งสบายครับบรรยากาศดี ยิ่งตอนเช้ายังอากาศดีมากเลยครับเชิญทุกคนนะครับ
ครับผม ครับผมขอบคุณมากครับพี่มอนครับ
ครับผมครับ
ครับอยู่ใครครับเนี่ย
สวัสดีค่ะ สุทินีบ้านสวนริมคลองค่ะ
เป็นไงบ้างที่วิ่งที่นี่
ค่ะ ชื่นชอบชื่นชมมากค่ะ ต่อไปคนสูงเนินจะสุขภาพดีค่ะ มีสวนสุขภาพ
ครับผม
ต้องขอบคุณท่านนายกนครกิติกูลธนากรมาก ๆ นะคะ
ครับผมสวัสดีครับ ครับ วันนี้อยู่กับผู้ใหญ่มานพแสงอรุณแล้วก็ใครเอ่ยมาวิ่งกับใครวันนี้
มากับประธานชุมชนครับ
<laughs> คุณพี่หมีนะครับ เป็นไงครับผู้ใหญ่ครับที่นี่ครับ
ก็1 กิโลนี่ถือว่าโอเคครับ1 รอบ
หนึ่งรอบเนาะเป็นความท้าทายเนาะ
ถ้ามาใหม่ๆก็ เดินเบิ้งวิ่งเบิ้งอะ
ตึงๆหน่อยเนาะ
ตึงถ้าออกแรงมากเกินไปเดี๋ยวขาจะตึง
เชิญชวนคนมาร่วมออกกำลังกายหน่อย
ครับก็ ที่ตรงนี้ก็จะเป็นที่ ออกกำลังกายต่อไปนะครับใครที่ว่างสะดวกเช้าก็มาวิ่งเช้าสะดวกเย็นก็มาวิ่งเย็นนะครับรับรองว่าท่านจะมีสุขภาพที่ดีกับสถานที่แห่งใหม่ตรงนี้
ครับผม ครับผม
สวนสาธารณะออกกำลังกายของเทศบาลตำบลสูงเนินครับ
ครับผมพี่หวีครับเป็นไงบ้างครับ
ดีค่ะ
วิ่งตัวนี้
วันละ5 รอบก็พอแล้ว
<laughs> ห้ารอบนี่5 โลเนาะ
5 โล5 โล5 โล5
ครับ <laughs>
โล
<laughs> ผู้ช่วยครับผู้ช่วยครับเป็นไงครับวิ่งตรงนี้ครับโอ้ฟิตจังเลย
บรรยากาศดีครับตัวเนี้ย
บรรยากาศดีมากเลยเนาะ
ดีมากเลยครับ
เชิญชวนคนหน่อย
ครับครับ เชิญนะครับ
ครับผม
ออกกำลังกายกันครับ
มาเลยค่ะ
พี่หวีเชิญชวนหน่อยครับ
สู้ๆนะคะ เพื่อสุขภาพของเราค่ะ
ครับผมขอบคุณพี่หวีครับพี่หวีครับผู้ใหญ่ครับครับผม เพื่อสุขภาพของเรานะครับและสถานที่มันโล่งเนาะมันโปร่งครับมันโปร่งมันโปร่ง
ใช่โล่งปอด
แล้วก็ตอนนี้ก็ลู่วิ่งเสร็จแล้วนะครับ
ธรรมชาติเยอะ เขียวขจี
ได้ มีทุ่งนาด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นความคิดที่ดีเนาะ อนาคตข้างหน้านะครับสวน
เนี่ยเห็นไหมเห็นคนวิ่ง speed เร็ว100 เมตรก็ได้
โอ้ได้เนาะนักวิ่งสามารถไปวิ่งได้เลยเนาะโอ้ดีมากเลย
เส้นตรง 100 เมตร วิ่งระยะไกล400 เมตร
ยิ่งถ้าสวนนงนุชมาลงเต็มรูปแบบ
800 เมตร
น่าจะโอเค
ประมาณ50 ล้านก็ประมาณนะครับก็เป็นสวนนงนุชก็ประสานกับกรมโยธาโดยเทศบาลตำบลสูงเนิน
แต่ว่ามันต้อง ปรับปรุงทางเข้าตรงนี้
ทางเข้าเดี๋ยวรอสักนิดนึงนะครับเพราะว่าได้ข่าวจะมีข่าวดี
ตรงมาทางนี้ อ่า
ทางเข้าตรงนี้ก็จะเป็น
เราฟังข่าวดี <laughs> เราฟังข่าวดี
เพราะว่าถ้ารถไฟเสร็จทางเข้าอาจจะดีเรารอนักวิ่งเลยแล้วกัน
เพราะว่าตรงนี้ ป่าไผ่มันจะมืดอึมครึม
อันนี้เขาจะไม่เข้าตรงนี้แล้วต่อไป
ใช่ไหม
เข้าตรงนี้เลยครับ
อ๋อดีดี
แต่เรารอนิดนึงรอนิดนึงเดี๋ยวเราฟังผู้ใหญ่ก่อนแล้วกันนะครับ
จ้ะ
แต่ว่าทางเข้าอาจจะสะดวกแล้วมีไฟ หลายต้นมากเป็นโซลาร์เซลล์นะครับครับผมขอบคุณพี่ฟีครับ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับอยู่ใครครับเนี่ย
สวัสดีครับ
อยู่ใครครับ
ครับผม
ใครครับเอ่ยชื่ออะไรเอ่ย
อ๋อผมต้าครับ ชื่อต้าครับ
เป็นไงสถานที่วิ่งแห่งนี้เป็นไงบ้าง
โอเคอยู่ครับ โอเคครับ ดี
เรา speed ได้เลยเนาะเรานักวิ่งหรือเปล่า
ครับ นักวิ่งครับนักวิ่ง
โอ้สามารถ speed ได้เลยเนาะ
ครับ
จะ รอบละโลกว่านี่ท้าทายไหม
รอบหนึ่งถ้ารอบนอกสุดนะพี่มัน750 เมตรอะครับ
ครับแต่เราวิ่งต้องวิ่งแซกๆเอาใช่ไหมจะโลกว่า
วิ่ง ใช่ แต่ถ้าวิ่งเห็นบอกถ้าวิ่งเข้าซอยแรกอะครับ
ครับ
มันจะประมาณโลกว่า แต่ว่าผมไม่ได้จับไงผมจับแค่รอบนอก
<laughs> แต่สำหรับนักวิ่งนี่โลกว่านี่ถือว่าโอเคไหม
โอเคครับ โอเคครับ
ร่างกายเรากำลังพอดีเนาะ
ครับผม
ถ้าวิ่งระยะสั้นมันก็เหมือนไม่ค่อยจะช้าได้นะ
ครับผม
เป็นไงฝากบอกเพื่อนๆนักวิ่งหรือว่าคน
โอเคครับบรรยากาศดีครับ
ครับผมเยอะ
ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่นะครับ ของอำเภอสูงเนินนะครับ
คุณชื่ออะไรนะ
ชื่อต้าครับชื่อต้า
คุณต้าอยู่ไหนครับอยู่ไหนครับ
อยู่ผมอยู่หอหน้าปั๊มบางจากครับทำงานอยู่บริษัท NK ครับ
อ๋ออย่างเคเนาะ
ครับผม
ทราบข่าวสารอย่างนี้ตรงไหนเอ่ย
อ๋อพอดีเห็นน้องนักวิ่งของโรงเรียนสูงเนินนะครับเขา
เขาชวนใช่ไหม
พอดีเห็นน้องเขามาซ้อมอยู่นี่แล้วเขาไลฟ์สดผมก็เลยเอ๊ะบรรยากาศโอเคอยู่
ครับผมต่อไปเดี๋ยวมีติดไฟนะครับแล้วก็แต่งสวนเป็นสวนสาธารณะครับขอบคุณคุณต้าครับ
อ๋อ โอเค ครับขอบคุณมากครับพี่
ครับครับสุขภาพแข็งแรงครับผม
ครับผม
ครับวันนี้ก็ให้ดูบรรยากาศนะครับคนเริ่มมาเยอะนะครับแต่เย็นๆคนก็ทยอยกลับนะครับเพราะว่ามันจะมืดนะครับแต่อนาคตข้างหน้านะครับพรุ่งนี้ก็จะมีการตีเส้นจากเทศบาลตำบลสูงเนินนะครับโดยท่านนครกิติบุตรนากรนะครับ ตอนนี้ตรงนี้ก็จะปรับเป็นลานจอดรถนะครับ สำหรับที่จอดรถ ก็ตรงนี้ถือว่าโอเคไหมผู้ใหญ่
ดีมาก
ก็ดันเป็นด้านหน้าเนาะ
เดี๋ยวเราคงจะปรับ
เดี๋ยวเขาไม่ได้เข้าทางนี้ครับจะเข้าอีกทางหนึ่ง
เส้นการจอดให้มันเป็นระเบียบมันจะจอดได้หลายๆคัน
ครับ ครับ
ถามว่าถ้าคนเป็น ชอบออกกำลังกาย วิ่งเพื่อสุขภาพนะครับ ก็เช้าบ้างเย็นบ้างถือว่าเป็นประโยชน์นะครับ ท่านนายกนครทำไว้เพื่อให้คนสูงเนิน ซึ่งสถานที่ตรงนี้น้อยคนที่จะเคยเข้ามานะครับ คนที่ อยู่ดั้งเดิมก็จะรู้ว่าตรงนี้เป็นสถานที่แบบไหน แต่ตอนนี้มีการปรับปรุงพัฒนาเพื่อ
ครับ
จะเป็นสถานที่ออกกำลังกายกับคนสูงเนินปอดแห่งใหม่
ครับ
เพราะว่าตอนนี้อุตสาหกรรมในสูงเนินนั้นเยอะมาก
ครับผม
คนต้องการสุขภาพร่างกายแข็งแรงเมื่อมีเวลาก็ต้องมาพักผ่อนออกกำลังกายนะครับ
ครับ
มาวิ่งกันนะครับ มาวิ่งกันที่สวนสุขภาพแห่งนี้ครับ
ครับผม ครับผมขอบคุณผู้ใหญ่นบนะครับ ก็เป็นผู้ใหญ่หมู่3ตะคองหลงนะครับก็ใส่ใจสุขภาพนะครับ ขอบคุณมากครับที่จอดรถก็จะติดริมตะคองนะครับยังไม่เป็นการพัฒนานะครับค่อยๆไปนะครับจะมีตัวอาคารจะมีการปรับแสงไฟนะครับสว่างนะครับตอนนี้เวลาก็จะ6 โมงนะครับก็ถือว่ายังสว่างอยู่เลยนะครับแต่ว่าก็ ถ้าเป็นน้องๆนะครับมาวิ่งก็ควรจะกลับไปประมาณสัก6 โมงนะครับ เพราะมันจะทางเข้าจะค่อนข้างเปี่ยวนิดนึงนะครับแต่อนาคตข้างหน้านะครับเทศบาลจะพัฒนาไม่ให้เปี่ยวนะครับสวนสาธารณะแห่งใหม่ปอดแห่งใหม่ของคนสูงเนินนะครับที่ ชื่ออย่างเป็นทางการนะครับอาจจะเป็นสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติเทศบาลตำบลสูงเนินนะครับ อนาคตข้างหน้านะครับได้ข่าวว่าไม่ได้ข่าวหรอกครับท่านนายกนครก็บอกว่าจะมีสวนนงนุชนะครับมาแต่งสวนสวยงามนะครับให้ชาวสูงเนินนะครับได้ออกกำลังกายนะครับแล้วก็อยู่ดูทิวทัศน์สวยงามนะครับ วันนี้อยู่ใครเอ่ยคุณฟางคุณฟางเป็นไงบ้างฟางสวัสดีครับเป็นไงบ้าง
สวยครับ เยี่ยม
บอกเพื่อนๆชวนเพื่อนหน่อยสิ เป็นไงบ้าง
ครับผมก็ ชวนพี่ๆน้องๆชาวสูงเนินนะครับ มาออกกำลังกายแลนด์มาร์คแห่งใหม่
ครับผม
ก็ ตอนเย็นก็จะมีพระอาทิตย์ตกดินด้วยนะครับ
ครับผมขอบคุณ
บรรยากาศดีครับผม
คุณฟางครับผม
สวัสดีครับ
ครับสาวๆดีกว่านะวันนี้โอ้ยสาวรอกันนิดนึง
คุณเหมียวสวัสดีค่ะ
กำลังเต็มที่เลยเป็นไงบ้างครับ
โอ้สุดยอดเลยค่ะ
พื้นที่เป็นไงดีไหม
เยี่ยมจนเปลี่ยนเส้นทางแล้วค่ะต้อง
เปลี่ยนเส้นทางแล้วใช่ไหม
ใช่ต้องมาสวนสุขภาพค่ะคุณเหมียว
เป็นไงหายใจไม่ออกไม่สัมผัสไม่ได้
10 รอบแล้วเนี่ย10 รอบแล้วเนี่ยค่ะ
10 รอบแล้ว
10 รอบแล้วค่ะสู้
10 รอบเราก็10 โลแล้วใช่ไหมเชิญชวนเพื่อนๆหน่อยเชิญชวนเพื่อนๆหน่อยเชิญเพื่อนๆหน่อย
เชิญชวนนะคะ ชาวอำเภอสูงเนินนะคะ มาร่วมออกกำลังกายสวนสุขภาพเทศบาลตำบลสูงเนินแล้วนะคะ
ครับผมขอบคุณมากครับ10 รอบแล้วโอ้เดี๋ยวเราต้องไปหารองเท้าแล้วเนี่ยโอ้เห็นแล้วอิจฉาจังเลย10 รอบแล้วนะครับโอ้ไม่ธรรมดาสปรินต์ได้ด้วยน้องมีน้องๆสปรินต์ด้วยนะครับโอ้นะครับบรรยากาศดีมากนะครับกับชาวสูงเนินปอดแห่งใหม่นะครับของเทศบาลตำบลสูงเนินนะครับซึ่งเป็นสวนสาธารณะที่เต็มรูปแบบในอนาคตข้างหน้านะครับจะมี การพัฒนานะครับที่เห็นข้างหน้านะครับจะเป็นริมคลองนะเขาก็จะสูบน้ำจากลำตะคองขึ้นมานะครับแล้วเขาจะปิดท่องระบายน้ำแต่ก่อนเป็นเขาเรียกว่าบ่อบำบัดน้ำเสียเก่านะครับก็ แต่ไม่ได้ใช้นะครับสร้างมาตั้งแต่ปี 38 แล้วเสร็จปี 39 นะครับจะเนื่องจากว่าอยู่เหนือลำน้ำลำตะคองนะครับทางเทศบาลก็เลยไม่ได้ใช้นะครับก็กลัวเกิดผลกระทบกับพี่น้องประชาชนชาวอำเภอสูงเนินนะครับก็เลยปรับ ปล่อยไว้นะครับ เมื่อถึงเวลานะครับ เทศบาลตำบลสูงเนินนะครับจากท่านนครได้คุยกัน ท่านบอกว่า เทศบาลตำบลสูงเนินนะครับ มีการพัฒนาถนนต่างๆ ไฟให้สมบูรณ์ครบแล้ว เราก็ทำสถานที่เป็นปอดแห่งใหม่ของอำเภอสูงเนินนะครับ คือสวนสาธารณะแห่งนี้นะครับ อนาคตข้างหน้านะครับ พรุ่งนี้จะมีการตีเส้นเลนจักรยานด้วยนะครับ อนาคตข้างหน้าก็จะมีสวนนงนุชนะครับ ซึ่ง จะมาดูและออกแบบให้สวยงาม คาดว่าเป็นสวนสวยที่สุดในจังหวัดนครราชสีมาในอนาคตนะครับ เราดูคู่นี้ดีกว่าเขาเป็นไงกันบ้าง
ห้ารอบ
สวัสดีครับ อยู่กับใครครับโอ้โหอยู่กับคุณตำรวจเป็นไงบ้างครับพี่
วันนี้ห้ารอบครับมาประเดิมห้ารอบ
ห้ารอบ ห้ารอบนี่5 โลเลยนะ
ครับผม
โอ้ดีครับดีมากเลยครับ คุณพี่จักรีนะครับ ก็เป็นเจ้าหน้าที่สภ.สูงเนินนะครับ คุณพี่ผู้หญิงเป็นยังไงบ้างครับ
รู้สึกโล่งค่ะ แบบได้กำลังดีมากเลยค่ะ
ดีไหม เชิญชวนเพื่อนหน่อยอากาศเป็นยังไงตรงนี้วิ่งตรงนี้
บรรยากาศดีมากค่ะ ยิ่งตกรอบเย็นนะคะ จะมีพระอาทิตย์ตกดินตรงเนี้ยแล้วแบบว่าใช่ค่ะ
โอ้ดูพระอาทิตย์ตกดินด้วย
แล้วแบบอากาศดี
แล้วเราวิ่งเป็นคู่มันโรแมนติกเนาะ
ใช่ค่ะ คือเย็นสบายมากๆแล้วได้
เพิ่งมาเจอกันครับเพิ่งมา
ครับผม
กำลัง
เจอกัน
เพิ่งมาเจอกันนะครับ
เลยจีบกันเลยวันนี้ครับ
เพิ่งมาเจอกันที่สวนนี้เลยค่ะ
ครับ ที่สวนนี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ เป็นไงบ้างครับ วิ่งที่นี่ครับ เป็นไงบ้าง <laughs> เราถามคนวิ่งรบกวนคนวิ่งนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณพี่จักรีด้วยนะครับ ตอนนี้5 รอบแล้วนะครับ ครับผมเจ้าหน้าที่สภ.สูงเนินนะครับ เข้มแข็งแข็งแรงน้องเลนกลางสปรินต์อย่างเดียวเลยนะครับเขาบอกเขามีพื้นที่กว้างมากนะครับ ก็โอ้ยคนเยอะนะครับ รถเต็มเลยนะครับ เราไม่คิดว่าคนจะเยอะขนาดนี้นะครับ เพราะว่าเพิ่งยังไม่เปิดยังเป็นทางการนะครับ แต่ว่าก็มีลู่วิ่งนะครับ ให้ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆเลยกัน มีลู่วิ่งมีเลนจักรยานแน่นอนอนาคตเดี๋ยวตอนนี้ต่อไปก็จะเทด้านข้างนะครับ ตอนนี้ก็ให้เป็นลู่วิ่งก่อนนะครับแล้วต่อไปเราก็จะทำเป็นเลนจักรยานนะครับ การพัฒนาของอำเภอสูงเนินนะครับ ก็ ถือว่า ก้าวหน้ามากนะครับ แล้วก็เป็น ปอดแห่งใหม่ของ จังหวัดนครราชสีมานะครับสวนสาธารณะเทศบาลตำบลสูงเนินโดยท่านนครกิติบุตรกรนายกเทศมนตรีตำบลสูงเนินนะครับ ซึ่งเล็งถึงความสุขภาพสำคัญของสุขภาพนะครับ ของชาวอำเภอสูงเนินเรานะครับ ผมเดินไปผมปกติผมเดินไม่น้อยเยอะนะเพราะไม่ค่อยได้ออกกำลังกายเท่าไหร่ อิจฉาพี่3 คนมากเลยเดี๋ยวเราจะไปต้องเตรียมรองเท้าละ พรุ่งนี้เราอาจจะมาวิ่งกันเนาะ <laughs> มีเส้นแล้วจะวิ่งได้นะครับ จักรยานก็มาขี่ได้นะครับ เดี๋ยวจะติดไฟนะครับ อนาคตก็จะติดไฟโซลาร์เซลล์นะครับ ประมาณสัก เยอะนะครับ วันนั้นท่านชูชาติบอกว่า 120 จุดหรือเปล่านะครับโดยรอบเลยนะครับ ก็ท่านชูชาติไพงามรองนายกเทศมนตรีวันนี้พอสัมภาษณ์ท่าน การพัฒนานะครับ ก็จะมี เริ่มต่อไปก็จะมีการจัดวางโต๊ะนะครับ ที่ทำเป็นสวนก่อนสวนเป็นเหมือนสวนให้นั่งได้นะครับ เครื่องออกกำลังกายมาติดตั้งทำเลนจักรยาน ช่องจักรยานแล้วก็ช่องวิ่งนะครับ ให้คนได้เป็นสัดส่วนนะครับ แล้วใกล้ๆนี้ก็จะมีสวนนงนุชนะครับ มาจัดพื้นที่ประมาณ 50 ล้านบาทนะครับงบประมาณการทำสวนเขาว่าสวยที่สุดในโคราชก็ว่าได้หยุดก่อน เป็นไงมั่งสัมภาษณ์ก่อนชื่อน้องอะไรบ้างครับเนี่ย
น้องแอนค่ะ
น้องแอนเสื้อแดงเสื้อม่วงน้องอะไรครับ น้องก้าเสื้อดำน้องอะไรจ๊ะ
น้องออมค่ะ
เป็นไงบ้างน้องแอนน้องออมน้องก้าน้องแอนก่อน
ชอบบรรยากาศค่ะบรรยากาศดีเวลาวิ่ง
เป็น บรรยากาศดีเนาะ
ค่ะบรรยากาศ
เราได้กี่รอบแล้วเนี่ย
เอ้ยหนูวิ่งกี่รอบสอง
สองรอบ2 โลแล้วเนาะ
ใช่ค่ะเขาวิ่งสาม
อันนี้วิ่ง3อันนี้วิ่งเท่าไหร่
สองค่ะ
2น้องก้าวิ่งเท่าไหร่ลูก
วิ่งโลกว่าๆครับ
โลกว่าแล้วก็แต่รอบเดียวเราไม่บอกนะเราบอกเป็นโลกว่าดีกันนะถ้าโลเนี่ยมันท้าทายเนาะแต่เรานับหนึ่งรอบโอ้ยได้โลนึงแล้วมันท้าทายมากเลยอยากเชิญเชิญเพื่อนๆนะเพื่อนๆเรียนที่ไหนกันเอ่ยสูงเนินไหม
ถึงเลยค่ะ
อยู่มไหนเอ่ยม .6 แล้วปีเดียวกับลูกสาวเรารู้จักน้องฟ้าไหม
ม.6 แล้วค่ะ รู้ค่ะอ๋อรู้ค่ะ
รู้เนาะ เป็นไงบ้างอ่ะเชิญเพื่อนๆแล้วกันนะ
ถ้าใครอยากสนใจมาวิ่งก็มาวิ่งได้นะคะบรรยากาศดีค่ะแล้วก็
ครับผม
ไม่มีมลพิษด้วยไม่มีรถ
ครับ
สบายค่ะวิ่งสะดวก
ต่อไปสวนนงนุชเขาจะมาแต่ง50 ล้านคาดว่าคงสวยมากเลยเนาะ
ค่ะ
มีไฟด้วยเรื่องอนาคตขอบคุณน้องๆนะครับ
ค่ะ
ครับสุขภาพดีครับ สุขภาพดีไม่มีขายอยากได้ทำเอานะครับหนึ่งรอบเท่ากัน1 โลทำท้าทายแห่งใหม่ของอำเภอสูงเนินพระอาทิตย์ตกดินแล้วนะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับพบ กับสุขภาพที่ดีกับสถานที่แห่งใหม่คือสวนสาธารณะเทศบาลตำบลสูงเนินแห่งนี้นะครับก็เลยสถานีรถไฟมานิดนึงนะครับก็เป็นบ่อบำบัดน้ำเสียเก่านั่นเองครับ